ขอเชิญท่านนั่งท่าขัดสมาธิ จัดปรับท่านั่งให้อยู่ในท่าที่สบาย ต่อไปขอให้ท่านตั้งใจฟัง คำแนะนำในการทำสมาธิภาวนา จากท่านพระอาจารย์ภิกษุณีนันทญาณี
ตั้งกายตรง กระดูกสันหลังตรง เท้าขวา จะวางบนเท้าซ้ายก็ได้จะเอาวางข้างนอกเท้าซ้ายก็ได้นะคะ นั่งในท่าที่สบายๆที่สุดนะ เอาท่าที่สบายที่สุดเสร็จแล้วก็ ไหล่ยืดไปข้างหลังนิดนึงนะคะยืดไหล่ไปข้างหลังนิดนึง จากนั้นมือวางที่เข่าสองข้าง นะคะแล้วสติรู้ที่มือซ้ายนะคะ คนข้างหลังไม่เห็นก็ตั้งใจฟังนะฮะ พลิกมือซ้ายขึ้นตั้งฉากกับเข่า ตั้งฉากอย่างนี้นะคะ วางบนเข่านะคะ ตั้งฉากอย่างเงี้ยวางบนเข่า แล้วก็ยกขึ้น ไม่ต้องยกสูงนะคะไม่ต้องสูงมากสักขนาดนี้ แล้วก็เคลื่อนเข้ามา ข้างหน้า พลิกข้อมือหงายมือขึ้น ค่อยๆลดมือลง วางลงใกล้ๆท้องนะวางลงใกล้ๆท้อง จากนั้นมิกพลิกมือขวาตั้งฉากกับเข่า ตั้งวางไว้วางบนเข่านะคะ มือวางบนเข่า ค่อยๆยกมือขึ้น แล้วก็เลื่อนเข้ามา พลิกข้อมือหงาย ค่อยๆลดลงไปซ้อน ซ้อนแล้วเลื่อนให้หัวแม่มือแตะกันเบาๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตั้งตัวตรงนะคะ ให้นั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งนะ ให้ได้ภาวนาเพื่อ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถนะผู้เป็น ร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยขอให้พวกเราตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำความสงบสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อ น้อมจิตนะฮะอุทิศบุญกุศลทั้งหมดนี้ให้กับ ทั้งพ่อทั้งแม่ของเรานะฮะพ่อแม่ของประเทศชาติบ้านเมืองก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถนะฮะ แล้วก็พระประยุรญาติทั้งหมดนะตลอดถึงคุณพ่อคุณแม่เราด้วยนะ น้อมกายให้ตรง จากนั้น ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนแล้วก็หายใจสบาย เริ่มหายใจด้วยกล้ามเนื้อมัดลึกที่เกาะซี่โครงอยู่เหมือนที่สอนเมื่อกี้นี้นะคะ คือหายใจเข้าท้องมันจะพองขึ้นก่อน จากนั้นซี่โครงขยายขึ้นนะ ปล่อยให้ลมหายใจไหลเข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไปอีกเรื่อยๆเบาๆนะฮะห้ามหายใจแรง จนไหลยกเลย จนเต็มปอดเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ค่อยๆท้องยุบลง กระดูกซี่โครงก็ลดวืบลงไหลลด ปล่อยให้ลมหายใจไหลออกจากจมูกเบาๆนะคะ แล้วก็หายใจเข้าไปอีกนะให้ยาว ให้เต็มนะคะ หายใจยาวๆลึกๆเต็มๆให้นึกว่าให้เข้าไปให้เต็มทุกถุงลมเลยนะฮะ ในปอดคนเราจะมีถุงลมเล็กๆเล็กๆนะฮะหายใจเข้าไปให้เต็มปอดเอาออกซิเจนเข้าไปฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดง ให้สุขภาพดี และให้ร่างกายสดชื่น ให้มีความสุขสบายนะ สงบนะ เอาจิตไปรู้ที่กล้ามเนื้อที่เกาะซี่โครงอยู่นะคะแล้วหายใจด้วยการขยับกล้ามเนื้อซี่โครงนะ ใช้การขยับกล้ามเนื้อซี่โครง แล้วก็ให้สังเกตว่ามีลมไหลเข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไป ไหลเข้าไปอีกฮะถ้ามันได้ฮะเข้าไปอีกเข้าไปอีก จนไหลยกจนโอ้เข้าไม่ได้แล้วล่ะแล้วก็ผ่อนท้องลง ผ่อนท้องเสร็จแล้วก็กระดูกซี่โครงก็ยุบลง นะฮะกล้ามเนื้อซี่โครงผ่อนคลาย นะฮะก็จะเกิดการบริหารกล้ามเนื้อมัดลึกที่กระดูกซี่โครงเนี่ยอย่างเป็นปกติสม่ำเสมอมีการยืดซี่โครงขึ้น แล้วก็ผ่อนซี่โครงลงมา เอาจิตไปรู้ทีละนิดทีละนิดไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องตั้งใจมาก ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเกร็ง ทำใจสบายสบาย เหมือนเรากำลังบริหารกล้ามเนื้อซี่โครง ขยายซี่โครงขึ้นให้เต็มปอดแล้วก็ผ่อนซี่โครงลง น้อมไป โอ้หายใจเข้า สงบ ให้ลมหายใจไหลเข้าไปเบาๆให้มันสงบ พอลมหายใจออกก็สบายโอ้สบาย ออกออกอีกออกอีกนะหุบ นะยุบซี่โครงลงนะหุบซี่โครงลง เอามันจนหมดปอดเลยนะฮะเอาจนมันไม่มีจะออกมันไม่มีจะออกแล้ว แล้วก็ปล่อยใหม่ ปล่อยให้ลมไหลเข้าไปใหม่ ขยายซี่โครงขึ้นมาใหม่ ใช้กล้ามเนื้อดึงซี่โครงขึ้น หายใจเข้านะดึงซี่โครงขยายขึ้นขยายขึ้นให้ลมไหลเข้าไป ไหลเข้าไปอีกไหลเข้าไปอีกนะฮะเอาจนเต็มปอด น้อมไปสู่ความสงบ พอเต็มปอดแล้วก็ผ่อนลงให้ลมหายใจออก น้อมจิตไปสู่ความ สบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็สบาย มีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจ จากนั้นก็หายใจตามปกติ นะฮะ หายใจสบายสบาย พักผ่อนซี่โครง มันหายใจเข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้น้อมจิตไปสู่ความสงบ สบาย หายใจเข้าสงบ หายใจออกสบาย น้อมไปสู่ความสงบ สบาย มีความสุข เมื่อมีความสุขจิตก็ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิก็เห็นตามจริง ทุกๆชีวิตที่เกิดมา มีความทุกข์ บีบคั้นเหมือนกันหมด ต้องแก่ต้องป่วย ต้องตายต้องพลัดพราก อย่าเบียดเบียนกันเลยอย่าจองเวรกันเลย อย่าโกรธอย่าเกลียดกันเลย อย่าหลงรักกันเลยเพราะความพลัดพราก จากสิ่งที่รักเป็นความทรมาน อย่าปล่อยใจ อย่าให้ระวังใจอย่าให้ใจเกิดทุกข์ น้อมใจให้เกิดความสุขสงบอยู่ภายใน เราเห็นความจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพระราชาหรือยาจก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดๆทุกๆชีวิต ต่างก็มีความทุกข์อยู่เองแล้ว อย่าจองเวรกันเลยอย่าเบียดเบียนกันเลย อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้มีสติมีปัญญารักษาตนให้พ้นทุกข์เถิด น้อมจิตเจริญเมตตา ขอให้สัตว์ทั้งหลาย ในทิศเบื้องหน้า แผ่ไปทั่วตลอดโลก นะขอให้สัตว์ทั้งหลายในทิศเบื้องหน้า จงพ้นจากทุกข์จงมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเป็นมิตรไมตรีกับสัตว์ทั้งหลายในทิศเบื้องหน้า น้อมจิตไปสู่ความสว่าง สงบ เย็น ให้มีความสุขอยู่ภายใน หายใจเข้าก็มีความสุข หายใจออกก็แผ่ความสุขออกไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขบ้างนะ อย่าจมอยู่กับความทุกข์เลย หายใจเข้ามีความสุข หายใจออกก็แผ่ความสุขออกไปทั่วทิศทาง นะ น้อมจิตถึง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงลำบากตรากตรำเพื่อ พระสกนิกรชาวไทย น้อมจิตถึง พระบรมราชินีนาถ ที่พยายามช่วยเหลือ พระสกนิกรชาวไทยให้พ้นทุกข์ ขอให้ทั้งสองพระองค์และพระประยุรญาติ จงทรงพระชนยิ่งยืนนาน ขอให้มีความสุขเกษมสำราญ ขอให้ปวงชนชาวไทยทั้งหลาย จงอยู่กันอย่างสงบ อย่าได้ทำให้ทั้งสองพระองค์ต้องทุกข์ใจเลยนะ คนอื่นทำไม่ได้ก็ขอให้เราตั้งใจ ว่าเราจะช่วยให้สังคมมีความสุขสงบร่มเย็น หายใจเข้า ให้น้อมมีความสุขสงบ หายใจออกน้อมแผ่ความสุขไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอย่าจองเวรกันเลย อย่าเบียดเบียนกันเลย อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย เมื่อจิตสงบ เป็นสมาธิ ระดับหนึ่ง น้อมจิตสู่วิปัสสนา คือการตามดูตามเห็น ตามดูตามเห็นอย่างพิเศษ ตามดูตามเห็นให้เห็นแจ้ง ลองดูความจริงซิว่าร่างกายเนี่ยมันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยเที่ยงหรือไม่เที่ยงตามดูมัน ลงนั่งใหม่ๆก็มีความสุขสบาย นั่งไปนั่งไปก็รู้สึกเป็นเฉยๆความรู้สึกสุขกายดับไป เกิดความรู้สึกเฉยๆตามดูมัน เมื่อตามดูความรู้สึกเฉยๆทางกายไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าความรู้สึกเฉยๆดับไปอีกแล้ว เกิดความรู้สึกทุกข์กายขึ้นมาแทนที่ สุขกาย เฉยๆ ทุกข์กาย เป็นความรู้สึกทางกายที่เกิดดับสลับกันอยู่อย่างนี้ ร่างกายเป็นกองทุกข์ที่ทนได้ยากอย่างนี้ จึงต้องมีการเปลี่ยนอิริยาบถ เป็นยืนบ้างเดินบ้างนั่งบ้างนอนบ้างขยับเขยื้อน เหยียดงอไปตามความทุกข์ที่บีบคั้น เมื่อใดที่ตามดูความเปลี่ยนแปลง ก็เริ่มได้ อนิจจานุปัสสนา อนิจจานุปัสสนา คือการเจริญวิปัสสนาด้วยการตามดูความไม่เที่ยง สุขกายก็ไม่เที่ยงหนอ